สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Developer.Studio วันนี้ผมจะมาได้ข่าวสารข่าว นิวซี แล้วก็ข่าวของ Terra สองจุดศูนย์ นะครับ ก็ผมไม่ได้ทำคลิป มานานสักระยะหนึ่งแล้วครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่รวมไทม์ไลน์อาจจะมีกระโดดไปบ้างนะครับ แต่ข่าวเนี่ย ก็จะมีความเชื่อมโยงแล้วก็ต่อเนื่องกันนะครับ แล้วก็มีมีประเด็นต่างๆมากมายที่จะพูดคุยแล้วก็เล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะครับ รายละเอียดยังไงเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันนะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ ผมก็จะ เล่าย้อนหลังไทม์ไลน์เพื่อมีความต่อเนื่อง จากคลิปที่แล้วมาคลิปนี้นะครับ ซึ่ง คลิปที่ผ่านมาเนี่ยก็ พูดถึงในตัวต่อเชนนะครับ ต่อเชนเนี่ยก็เหมือนจะเช็คอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชุมชนนะครับ ก็พูดถึงตัว UST นะครับ นั่นก็คือ USTC ที่เพื่อนๆรู้กันดีนะครับ แล้วพอ ในการโพสต์ในข้อความนั้นนะครับ ก็ทำให้คนในชุมชนเนี่ย กล่าวถึงแล้วก็ถามถึงนะครับ คุณ เจ พี ต่อ อ่าแล้วส่วนเนี้ยเขาก็ยังไม่ได้ตอบชัดเจนนะครับ ว่าจะมีการพัฒนา อ่าให้คนในชุมชนเนี่ยคิดเอาเองนะครับ แต่คราวเนี้ย พอหลังจากข่าวในส่วนนี้นะครับ มาอีก อ่าถัดมาอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็มี ข่าวเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นนั่นก็คือทาง คุณดอจีซันนะครับ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของบริษัท Bio Economy แล้วเป็นเจ้าของในตัวกระเป๋าตังใหม่ของตัว Terra Station นะครับ ที่ซื้อมาจาก ที เอฟ แอล อ่ะ ตรงนี้นะครับก็ เป็นข้อมูลคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงนะผมก็จะมาเล่า ใน เรื่องรายละเอียด ในคลิปต่อๆไปนะครับว่าบริษัทเนี่ยนะครับ มีการทำธุรกิจเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ ในเรื่องของรายละเอียดนะครับ ที่มีการเชื่อมโยงนะครับจากตัวต่อเชนเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับใน ตัว LinkedIn เนี่ยนะครับ และผมอยากให้เพื่อนๆนะครับสังเกตในรูปนี้ ซึ่งในรูปนี้นะครับก็ จะเห็นได้ว่าคุณดอจิซันเนี่ยใส่แว่นแบบเดียวกับคุณ เจ พี ต่อ อ่านั่นนะครับเป็นแบบเดียวกันเลย และจะสังเกตได้ว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับของต่อเชนเนี่ยก็จะใส่แว่นเขียวๆแบบนี้เช่นเดียวกัน อ่ะตรงนี้นะครับก็เป็นข้อมูลที่เชื่อมต่อกันว่าเขา อาอาจจะทำธุรกิจร่วมกันนะครับ แล้วก็ใน เรื่องของตัว Terra Station นะครับ ก็มีการอัปเกรดนะจากไทม์ไลน์ที่ผมยังไม่ได้อัปเดตนะครับ นั่นก็คือคุณ Diamond Hand One นะครับ ก็ได้แชร์ข้อมูลเกี่ยวกับตัว Terra Station Wallet ใน GitHub ในส่วนนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ เข้าไปดูกันได้นะครับ ซึ่งผมจะเข้าไปดูสักนิดนึงนะครับว่าในการอัปเดตตัว Station Wallet เนี่ยเป็นยังไง จาก Head ตัวนี้นะครับก็คือ Station Wallet และโปรเจกต์ ที่สับย่อยไปนะก็คือตัว Logi Station นะครับ อาจจะโดนเปลี่ยนถ่ายมาในชื่อดั้งเดิมนะครับ จากการเปลี่ยนเจ้าของก็คือตัว Bioeconomy นะครับ ที่เป็นผู้ ซื้อนะครับ แล้วก็อาจจะให้ทาง THORChain เนี่ยเป็นผู้พัฒนาก็เหมือนเป็น partner ร่วมกันครับในการพัฒนาในตัว Station ในส่วนนี้ก็มีทั้งงานที่เสร็จสิ้นไปแล้ว แล้วก็งานที่กำลังคงค้างแล้วก็พร้อมที่จะทำอยู่นะครับ ไอตัวที่เสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยก็คือการทำงานเกี่ยวกับ iOS และ Android นะครับ โดยมีการรองรับในตัวมือถือก็อาจจะกลับมาใช้ได้ใน เร็วๆนี้นะครับ แล้วส่วนที่เป็นในเรื่องของ อพร้อมที่จะใช้งานเนี่ยมันก็มีทั้งหลาย ๆ ส่วนนะไม่ว่าจะเป็นตัวแดชบอร์ดที่ อาจจะใช้หน้าตาที่เป็นดั้งเดิมนะครับ เพื่อให้ผู้ที่ใช้ก่อนหน้านั้นเนี่ยเข้ามาใช้โดยง่ายนะครับ รวมทั้งถึงตัว Access ต่างๆนะครับ ที่จะมีการเพิ่มเข้ามานะครับ เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยผม เคยเข้าไปดูนะครับก่อนที่เขาจะ ปรับค่า default ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะ มีในการทำงานต่างๆ ในตัว Asset ต่างๆ มากมายนะครับ แล้วส่วนเนี้ยเดี๋ยวก็ดูกันอีกทีนะครับว่า ในตัว Logi Station หรือตัว Terra Station เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยเดี๋ยวถ้ามีการอัปเดตเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับทราบกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็ กลับไปดูข่าวอื่นๆนะครับ จากไทม์ไลน์ที่ผมรายงาน แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เมื่อคุณ เจ พี ต่อเนี่ยได้โพสต์ข้อความในส่วนนี้นะครับ นั่นก็คือการรองรับ Luna สองจุดศูนย์ แล้วก็ Luna Classic นะครับ ที่ใช้บน Vultisig อ่าตรงนี้นะครับก็ทำให้คนในชุมชนนะครับ เข้ามาโพสต์แสดงความคิดเห็นกันนะครับ แล้ว ตบท้ายด้วย แฮชแท็กนั่นก็คือ ยู เอส ที แล้ว Vultisig คืออะไรนะครับ Vultisig เนี่ยก็เป็น เกี่ยวกับการเก็บทรัพย์สินโดยเข้ารหัสนะครับแบบ Multi Chain ซึ่งตรงนี้ครับเขาก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยในการรองรับของเชนต่างๆในตัวการเก็บโทเค็นในส่วนนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับซึ่งในอดีตเนี่ย ผู้ที่พัฒนาในตัว THORChain ครับก็เคยเข้าร่วมแข่งขันนะครับในโครงการของ Binance นะครับที่ผมเคยเสนอข่าวไปก็เป็นการเจาะระบบนะครับโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความรู้เกี่ยวกับทางด้านที่ อาจจะเจาะระบบ และคราวนี้ในทางกลับกันเนี่ยเขาก็จะรู้วิธีป้องกันด้วยนะครับว่าการป้องกัน ที่ผู้เข้ามาแฮ็กเนี่ยนะครับจะแก้ไขยังไงครับตรงนี้เขาก็มาต่อยอดแล้วก็ทำมาเป็นธุรกิจ และในธุรกิจในส่วนนี้ครับก็เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนานะครับจาก งานต่างๆหรือว่าการแข่งขันต่างๆสะสมประสบการณ์ แล้วมาพัฒนาต่อยอดขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็เป็นความรู้ที่ทางเดฟเนี่ย เข้ามาใช้เอามาประยุกต์ใช้กับ ในโลกของดิจิตอลหรือว่าโลกที่เป็น Access ต่างๆนะครับ แต่คราวนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับในตัว THORChain เนี่ยก็ยัง support ในเหรียญ LUNC แล้วก็ตัว Luna สองจุดศูนย์ โดย มีตัว AirDrop ของตัว Vaulty นะครับที่เข้าร่วมโครงการของตัว THORGuard THORGuard เนี่ยก็เป็น เอ็น เอฟ ที นะครับ เป็นโปรเจกต์ เอ็น เอฟ ที ที่เกี่ยวกับรูปภาพงานศิลปะของตัว THORChain นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็มีการสนับสนุน เหรียญ Luna สองจุดศูนย์ แล้วก็ ทางฝั่ง LUNC ที่จะรองรับ AirDrop ของตัว Vaulty แล้วตัวนี้นะครับก็อาจจะเริ่มเป็นการ ใช้งานจริงๆนะครับสำหรับตัว LUNC เมื่อมีพันธมิตรเพิ่มขึ้นมามากเท่าไหร่นะครับเหรียญ LUNC เนี่ยก็กระจายไปเชนอื่นและนำไปใช้นะครับในส่วนนี้มันก็จะเกิดการใช้งานจริงๆแล้วนะครับในส่วนตรงนี้ตรงนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวของทาง Terra สองจุดศูนย์ กันบ้าง ต่อมานะครับก็มาที่ทาง Terra สองจุดศูนย์ กันบ้างนะครับตัวนี้ก็เป็นการแชร์ข้อมูลของ Phoenix Directive นะครับที่ขอบคุณทาง Binance ครับในการ support ในการเพิ่ม Average แล้วก็ Margin นะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า เอ็กซ์ เนี่ยนะครับตามที่ เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยนะครับมันก็จะมี ค่ากำหนดอยู่นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับในส่วนตัวนี้ก็ เป็นการ รับไม้ต่อนะครับจาก Terraform Lab ที่จะต้องมีคำสั่งศาลแล้วก็ปิดตัวลงนะครับในการจัดการในส่วนของ Luna สองจุดศูนย์ ส่งไม้ต่อให้กับ Phoenix Directive นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าความคืบหน้าของทาง Terra สองจุดศูนย์ เนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวมาเรื่อยๆนะครับในส่วนตรงนี้ คราวนี้มาดูอีกข่าวหนึ่งนะครับ โดยการเช็ค ซาวเสียงของชุมชนนะครับว่า จะมีความคิดเห็นเป็นยังไงนะครับ โดยผู้เช็ค เสียงคนในชุมชนเนี่ยก็คือ โอ เอ็กซ์ ดาว นะครับ หรือ Luna ดาว ในอดีตก็เปลี่ยนเป็น Code Boost นะครับ แล้วก็เขาก็ถามคนในชุมชนนะครับว่าอยากจะมี leader ไหม และถ้า คุณโดคอนเนี่ยไม่ได้อยู่แล้ว เขาก็มี leader คนใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าดูควีนนะครับ ซึ่งดูควีนนะครับก็น่าจะเป็นการพัฒนานะครับมาจากฝั่งทาง Luna สองจุดศูนย์ นะครับ เพราะว่าผมเคยตามข่าวมาอยู่สักพักแล้ว ซึ่งกลุ่มพัฒนานะนั่นก็คือทาง อดีตนักพัฒนาของ Terraform Lab นะอย่างคุณวิวเฉินแล้วก็ ทีมที่อยู่ในนั้นนะครับ โดยการพัฒนาเนี่ยก็จะมีตัว เอ ไอ นะครับที่ชื่อว่า Do Queen นะครับ ในส่วนนี้เขาก็เหมือนซาวเสียงนะครับว่า เห็นด้วยหรือไม่นะครับ แต่ส่วนมากเนี่ย ผล feedback กลับมานะครับ ก็มีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ย ก็ถ้าเป็นคนในชุมชน LUNC จริงๆเนี่ยก็อาจจะดูแล้วไม่ได้เห็นด้วยนะครับ แต่ตรงนี้มันก็เป็นการเช็คซาวเสียง อีกทางหนึ่งนะครับของฝั่ง Luna ว่า ยังมีผลตอบรับกับคุณโดคอนหรือไม่ แล้วโปรเจกต์ Do Queen นะครับก็ได้รากฐาน มาจากคุณโดคอนนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวคิดต่างๆ แล้วอาจจะมีการปรับปรุง ทำให้มันดีขึ้นนะครับในรูปแบบ เอ ไอ ที่มีลักษณะเป็นผู้หญิงนะครับ มองแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับหนังไซไฟที่เราดูหลายๆเรื่องครับ อย่างเช่น Transcendence ครับของคุณจอห์นนี่เดฟเนี่ยก็เป็นลักษณะ คล้ายๆกันนะครับ แต่ในส่วนเนี้ยก็ต้องมาดูกันนะครับว่า ในอนาคตเนี่ยนะครับ ในตัวโปรเจกต์ Do Queen นะครับจะ มีทิศทางเป็นแบบไหนนะครับ แต่ผมมองแล้วเนี่ย ตามที่ Phoenix Directive เขาได้กล่าวนะว่า จะมี ในตัวระบบของดาวนะครับ หรือว่า Robotics นะครับที่จะมา control แล้วก็มาดูแลในตัวระบบของ Terra สองจุดศูนย์ หรือว่า Luna สองจุดศูนย์ นะครับ ตรงนี้นะครับมันก็สอดคล้องกับข้อมูลที่ผมศึกษามานะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นโปรเจกต์ Do Queen นะครับที่จะมาบริหารจัดการต่อ ข่าว Luna สองจุดศูนย์ นะครับก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็มีอีกข่าวหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆครับ ได้รับทราบอีกเช่นกันนะครับ ข่าวนี้ก็จะ พูดถึง influ คนหนึ่งนะครับที่อยู่ในTHORChainนะครับ ก็คือคุณเจสนะครับ ก็พูดถึงในไทม์ไลน์ของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับว่า บี ที ซี นะครับเป็นสกุลเงินสำรองของอเมริกา แล้วตัวเหรียญลูนครับก็จะมีการ เปิด ไอ พี โอ ผ่าน Spark นะครับ และตัว THORChain เนี่ยก็จะเริ่ม ทำการมีการซื้อขายนะครับของหุ้น เอ็น วาย เอส อี เนี่ยนะครับ อ่าแล้วคราวนี้ครับอีกไทม์ไลน์หนึ่งนั่นก็คือ UST สองจุดศูนย์ นะครับที่จะมีการยอมรับจาก Amazon แล้วก็ค้าปลีกทั่วโลกนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับอ่าแล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนั่นก็คือในของอ่าทางดูควีนนะครับที่มีการจัดการในตัว portfolio นะอยู่ที่ หนึ่งแสน ล้านดอลลาร์นะครับตัวนี้นะครับก็เป็น เอ ไอ ที่ผม เคยบอกไปนะครับว่า ตัวดูควีนเนี่ยจะมีการจัดการในตัวระบบต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ตัว Terra สองจุดศูนย์ นะครับจะเป็นยังไงแล้ว UST ที่ ชุมชนสงสัยนะครับจะเป็นเช่นไรนะครับแล้วมันก็มีหลักฐาน ในตัวระบบของ ตัว Station นะครับที่อยู่ในต่อเชนเนี่ยก็ขึ้นในรูปแบบนี้นะครับตรงนี้อาจจะแบบมีการย้อนหลังไปนิดนึงนะครับ ในส่วนของข้อมูลแต่ในส่วนนี้ก็มีการแชร์ข้อมูลนะครับใน node ใหม่เนี่ยตรงนี้เป็น node ของทาง Cosmos นะครับที่ เข้ามา หนึ่งในผู้ตรวจสอบของ LUNA Classic แต่คราวนี้ครับก็ต้องมาดูแนวทางของการพัฒนาในตัว เอ ไอ ในส่วนของ Do Kwon นะครับ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนดาบสองคมเช่นกันนะครับถ้าเป็นแนวทาง ไปแนวคิดที่เชิงบวกหรือว่าการคิดที่มีความคิดที่สร้างสรรค์แล้วก็ริเริ่มตรงนี้ก็จะทำให้ เอ ไอ เนี่ย มีการเจริญเติบโตแล้วก็เข้าใจมนุษย์ได้นะครับมันก็เป็นเหมือนดาบสองคมอย่างที่อาจารย์เอ็ดเวิร์ดคิมครับได้บอกไว้ครับว่าในพื้นฐาน ในเรื่องของจริยธรรมแล้วก็ความถูกต้องนะมันเป็นสิ่งที่สำคัญในการพัฒนา เอ ไอ นะครับพูดถึงอาจารย์เอ็ดเวิร์ดคิมเนี่ยผมก็มีข่าวอัปเดตให้กับเพื่อนอีกเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับก็มาที่ Block Entropy เอ ไอ กันครับที่อาจารย์เอ็ดเวิร์ดคิมได้พัฒนาขึ้นมานะครับในส่วนนี้ก็ เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับโดยจะมีการสิ้นสุดให้บริการในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะครับในส่วนตรงนี้ก็ มีคนในชุมชนครับก็ค่อนข้างที่จะ รอในตัว Block Entropy เอ ไอ นะครับว่าจะมีการ support ในตัว LUNC หรือไม่นะครับแต่ในส่วนของการทำงานเบื้องต้นเนี่ยก็คือเป็นการ generate รูปภาพแล้วก็วิดีโอนะครับ แต่ในส่วนหลังเนี่ยเราก็ไม่รู้นะเผื่อเขามีการทำงานยังไงตรงนี้ก็ต้องเป็นการตั้งคำถาม กับคนในชุมชนไปนะครับเพราะว่าในการนำเสนอข่าวในส่วนนี้ผมก็ไม่ได้มีเจตนาในการโจมตีแต่ผมเสนอข่าว ในมุมมองของผมที่แบบตรงไปตรงมาแล้วก็ในเรื่องของข้อเท็จจริงนะครับในส่วนนี้มันก็เคยปิดไปครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีการเปิดในรูปแบบใหม่มาและในส่วนนี้ก็กลับมาปิด อีกครั้งหนึ่งครับแต่คราวนี้มันจะมีการกลับมาหรือไม่ตรงนี้ก็ต้องตามมาดูกันต่อไปนะครับเพื่อนๆ คราวนี้เราก็มาที่ข่าว LUNC กันมั่งนะครับ หลังจาก นำเสนอข่าวของ THORChain แล้วก็ Luna สองจุดศูนย์ ซึ่งผมอยากจะเสนอข่าวเพื่อจะให้รู้ ในการเคลื่อนไหวรอบๆของ LUNC นะครับว่าใน chain อื่นๆเนี่ยที่มีความสัมพันธ์ห่างๆของ LUNC เนี่ยเป็นยังไงนะครับ และส่วนนี้ก็เป็นการแชร์ข้อมูลของ Classic Node นะครับที่ มีการ burn ของ Binance นะครับ burn LUNC เนี่ยจำนวน หนึ่งจุดเจ็ด พันล้าน LUNC ครับ ตรงนี้ก็เป็นการเสนอข่าวย้อนหลังตามไทม์ไลน์ไปนิดนึงนะครับ แล้วเมื่อมีการเผาแล้วก็ในช่วงประมาณต้นต้นเดือนนะครับ ก็มีการอัปเกรดของตัว Terra Classic นะครับใน Proposal หนึ่งสองหนึ่งสี่แปด นะครับที่จะมีการอัปเกรดในตัวเวอร์ชัน วี สามจุดสามจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็ผลโหวตเนี่ยก็คือผ่านไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ มีการประกาศนะครับจากการแชร์ข้อมูลของคุณ Diamond Hand One นะครับที่ Binance เนี่ยมีการ support สนับสนุนในการอัปเกรดครับของตัว Terra Classic เวอร์ชัน วี สามจุดสามจุดศูนย์ นะครับ โดยการ การอัปเกรดในส่วนนี้ก็เป็นการเก็บภาษีแบบย้อนหลังแล้วก็แบบง่ายนะครับ ตรงนี้พอหลังจากการอัปเกรดเนี่ยก็เดี๋ยวจะ มีเหล่า validator หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับจะมาประกาศให้ฟังครับว่าจะ ใช้ระบบได้เมื่อไหร่นะครับเพื่อนๆ หลังจาก Terra Classic ได้มีการอัปเกรดระบบได้ไม่นานครับ ก็มี Proposal ตัวใหม่ที่เกิดขึ้นมานั่นก็คือ Proposal หนึ่งสองหนึ่งสี่เก้า นะครับที่มีการเพิ่มภาษีเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เริ่มมีการโหวตแล้วด้วย จากข้อมูลในส่วนนี้นะครับ ก็ดูแล้วเนี่ยตอนนี้ก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ย ชุมชนก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับ จากข้อมูลในอดีต ในส่วนนี้ก็คือคุณกีพี ดอท บี เอ็น บี ก็ได้แชร์เอาไว้นะครับ ในเรื่องอการ burn ในช่วงที่ Luna ล่มสลายใหม่ๆ แล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อ LUNA Classic แล้วก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเป็นระยะๆจนถึงจุดเปลี่ยนตรงในตัว Proposal ที่มีการโหวตก็คือ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ในช่วงประมาณ ราคาขึ้นไปประมาณ สอง สตางค์นะครับ แล้วในตัวภาษีในส่วนนี้นะครับ มันก็ส่งผลกระทบ ต่อเชนครับ แล้วก็มีการพูดคุย เอ็ม เอ ใน Twitter ก็มีการพูดคุย ประชุมกันนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาแล้วก็ทิศทางของ LUNA Classic นะว่าเป็นยังไง แล้วส่วนนี้นะครับ ข้อมูลที่เป็นภาษีเนี่ยคุณซิตี้เนี่ยก็ไม่ได้เห็นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนตรงนี้ แล้วพูดถึงในเรื่องการขึ้นภาษีนะครับไม่ว่าจะเป็นโลกคริปโตเคอเรนซีหรือว่าโลกเงิน fiat ของความเป็นจริงอย่างเราๆนะครับการเพิ่มภาษีเนี่ยมันก็มีผลกระทบเป็นวงกว้างนะครับไม่ว่าจะเป็น ecosystem ระบบเศรษฐกิจ หรือว่าผู้ให้บริการหรือผู้ใช้บริการนะครับก็มีผลกระทบเป็นวงกว้างแล้วก็เป็นโดมิโนนะครับดังนั้นนะครับการคิดภาษีเนี่ยจะต้องอาคิดให้รอบคอบแล้วก็ ศึกษาผลกระทบในเรื่องของภาษีให้ดีก่อนที่จะ นำมาเสนอนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับในตัวรายละเอียดของ Proposal เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีข้อชี้แจงแล้วก็ ทำเป็นตัวเลข แบบนี้ก็อาจจะดูไม่เหมาะสมนะครับไม่มีหลักการไม่มีอะไรเลยในส่วนนี้ผมก็ถ้าผมโหวตเนี่ยผมก็โหวตโนเช่นเดียวกัน คราวนี้เปลี่ยนมูดกันมั่งนะครับจากเรื่องภาษีที่ ดุเดือดนะครับเปลี่ยนมูดมาเรื่องของการพัฒนากันบ้างครับในส่วนของ อทาง Julius เนี่ยก็เริ่มมีการ list ใน Exchange เป็น Exchange ใหญ่นะครับที่เขาเคยแจ้งไว้นะครับว่า Exchange เนี่ยคือ Exchange อะไรนั่นก็คือทาง Crypto dot com นะครับที่ ซี อี โอ เนี่ยก็ได้เข้าพบ ว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์แล้วในส่วนของการพัฒนามาเรื่อยๆในส่วนนี้นะครับก็ ดูในเรื่องของเหรียญต่างๆแล้วก็ดูในกระเป๋าที่สำคัญถ้าใคร หรือเพื่อนๆนะครับตาม LUNC เนี่ยก็จะรู้ว่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงและในณปัจจุบันนะครับ ในกระเป๋าสตางค์ ที่ เป็นกระเป๋าสำคัญนะครับก็เริ่มมีการ list เหรียญเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆในกระเป๋าตัวเนี้ยก็จะมีอยู่หลายๆเหรียญ รวมทั้งเหรียญที่อยู่ใน Ecosystem ของทางฝั่ง Terra Classic นะครับไม่ว่าจะเป็น Julius แล้วก็ Teleport หรือเหรียญ Terra นะครับที่มันอยู่ใน Ecosystem ของ Terra Classic เนี่ยก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ในส่วนนี้ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับในเรื่องของการพัฒนาแล้วก็มีข้อความอีกข้อความหนึ่งนะครับที่ผมจะให้เพื่อนๆดู ในส่วนของ Allnode นะครับที่มีการโพสต์ในเรื่องของ USTC นะครับที่จะมีการ peg ข้อความเนี่ยเขาก็บอกนะว่าเขาเนี่ยไม่เคยแล้วก็ไม่เคยที่จะยอมแพ้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ อของคุณไมเคิลเซเลอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับที่เขาถือ Bitcoin โดยไม่ ขายนะครับในส่วนเนี้ยก็ต้องมาดูกันครับว่า ในการ repeg นะครับจะมาเมื่อไหร่แต่ผมคิดว่า น่าจะเร็วๆเนี่ยนะครับแล้วก็การ peg เนี่ยจะ ไม่ทันให้ตั้งตัวนะครับ สังเกตจากอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนนะครับที่พูดถึง Luna Classic ไม่ว่าจะเป็นคุณมาริโอนะครับที่มีผู้ตามเนี่ยเป็นแสนนะครับ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งนะครับก็คือคุณอาร์ตคริปโตเกม ก็พูดถึง Luna Classic เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งพูดถึง Luna สองจุดศูนย์ ด้วยอ่าตรงนี้ครับมันเป็นข้อสังเกตที่ว่าอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนเนี่ยก็เริ่มจับตา Luna Classic แล้วก็ Luna สองจุดศูนย์ นะครับ และคราวนี้มาพูดถึงในเรื่องของการพัฒนานะครับที่ทาง Selenium Protocol เนี่ย ก็ได้มีการเปิดตัวแล้วนะครับ ได้มีการเปิดตัวแล้วนะครับ และในการเปิดตัวครั้งนี้ ก็ยังไม่ได้ใช้งานจริงนะครับ ซึ่งจะต้องมีการทดสอบหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบแล้วก็ ยู ไอ ที่จะ ใช้งานจริงในส่วนของตัว Selenium นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มันก็จะมี ตัว Synthetic ต่างๆนะครับ ที่จะมีการรองรับ ของการใช้งานในส่วนตรงนี้ ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับข้อมูลของอาทางที่ผมเสนอไปในช่วงต้นคลิปนะครับ ที่ จะมีตัว UST สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็มีการซื้อขาย ในตัว Amazon นะครับในส่วนนี้ก็ต้อง มาดูกันนะครับว่า จะมีการเป๊กเร็วๆนี้หรือไม่ แต่ผมคิดว่าหลังจากปีใหม่ มาเนี่ยอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้กับชาว LUNC แล้วก็ UTC แน่ๆนะครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับก็เป็นข่าวสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะทิ้งท้ายเอาไว้ในเรื่องของนักวิเคราะห์คนหนึ่งนะครับ ที่ผมคอยติดตามเขานั่นก็คือคุณ ดีเล็กนะครับ โดยปกติแล้วคุณดีเล็กเนี่ยจะวิเคราะห์แนวโน้มของตลาดนะว่าจะเป็นทิศทางไปทางไหน แล้วก็วิเคราะห์ในเรื่องของกราฟ LUNC นะครับ แต่คราวนี้มาแปลกนะครับ ก็พูดถึงในเรื่องของ LUNC แล้วก็ UTC นะครับ ที่จะมีการร่วมมือ ในการจัดการของ Binance แล้วก็ X นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆว่าถ้า สกุลเงิน ตัว LUNC แล้วก็ UTC นะครับ กลับมาแล้วมีการชำระเงินผ่าน X เนี่ยจะเป็นยังไง ก็จบไปแล้วนะสำหรับข่าวของ Terra Classic นะครับ แล้วก็ Luna หรือ Terra สองจุดศูนย์ นะครับ ตรงนี้ก็ เริ่มมีความเชื่อมโยงกันนะครับ หลังจากผมได้รายงานข่าวให้กับเพื่อนๆ ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ และยังไงถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็สามารถที่จะพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์กันได้ และในส่วนในช่วงของเมื่อคืนครับก็มีการเขย่าตลาดกันก็ทำให้ตลาดเนี่ยแดงลงไปนะครับ หลังจากเฟดเนี่ยพูดถึงในเรื่อง Bitcoin แล้วก็พูดถึงใน ทางในทางกฎหมายนะครับที่อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับแต่ส่วน มองแล้วเนี่ยเขาไม่อยากมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของทางกฎหมายนะครับแต่ยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันนะครับหลังจากประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย ได้เข้ารับตำแหน่งนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องตลาดหรือไม่หรือว่าในส่วนนะครับมันเป็นการเขย่าเม่าทำให้เม่าเนี่ยขายของออกมานะครับตรงนี้ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆแล้วก็นักลงทุนควรศึกษาแล้วก็พิจารณาข้อมูลอย่างรอบคอบนะเพราะโลกคริปโตมีข่าวสารที่หลากหลายมีข้อมูลที่มากมายนะครับยังไงเพื่อนๆก็ต้องพิจารณาแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะเพราะคลิปนี้เป็นคลิปเพื่อการศึกษาแล้วก็เสนอข่าวสารข่าวอินซีและเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องหวังว่าข้อมูลจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับในการนำเสนอข่าวข้อมูลอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างตกลงไปบ้างนะครับยังไงเพื่อนๆก็สามารถที่จะแนะนำไว้ในใต้คลิปได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ